สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนลนะฮะเนาะ เราไปดูกันเลยฮะเนาะ ลุงกำลัง
ช่องอาจารย์ช่องไหน นะครับแม่ชมจันทร์อาจารย์ชมจันทร์ Channel นะครับ
ก็กำลังกางร่มอยู่นะฮะ
คนกกอกนะครับ ฝากด้วยนะครับ ชมจันทร์ Channel นะครับแต่งเพลงให้ลุงพล พอดีอาจารย์มาเยี่ยมลุงด้วยนะครับ
นะฮะเนาะ ช่างตั้มก็กำลังทำปูนฉาบปูนลุงด้วยนะฮะเนาะ
ยังมีงานกันอีกเยอะ ค่อยทำ งานก็มี ค่อยทำคนละไม้คนละมือ
ครับ
เบื้องจบแล้วไอ้ตรงที่มันเป็นลานดินเนี่ยลุงจะทำเป็นเอาอิฐบล็อกมากั้น แล้วก็ทำเป็น หย่อม ต้นไม้ ที่เป็นลานดิน ที่กระบะปูนอยู่
บอกวันนั้นนะคะตอนเย็นบอกว่ามีแผนทำสวนหย่อมนะคะ
ใช่มาอยู่โคก
ทำความสะอาดอยู่
ไปจ้า รอย
ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อม ลาน
ได้ตัดหญ้านี่
เป็นลานทำบุญนะคะ
อาชีพตัดเอาไปปลูกเด้อตัดเด้อ โอ้ได้มาปลูกมันจะตัดนะ
สปอนเซอร์มันจะไปด้วยครับ เงา
หญ้าเพื่อละปลูกได้ค่าชอกเป็นเดือน ผ่าจับผ่าเดียวผ่าจับเดียว ซับซ้ำเด้อไปสารยาชีนะ
เรียบร้อยแล้ว
ผ่าจะตัดก่อน
โอ้ยนั่นมันบาดแล้วมันคมเด้ ตั้ม หนามไอ้หญ้าที่มันเป็นหนามหนามก็เรียกนะหญ้าอะไรนะ ต้นนี้หยังลุง ที่ว่ามันมีหนามหนามน่ะมันเป็นหญ้าบอก
อันนั้นใน
ลีอาโอ้โหจากโปกัน กระจายเลย
เขาเอิ้นใน
FC เพียบอยู่ด้วย
ทางกาบหนู
มันแก่หยังน่ะ
ฝากติดตามด้วย
โอ้ยสารพัดเด้อ
บอก
ยาดีเด้อทางกาบหนู
ครับ
ต้นอังกาบ เอาปูนมาผสมอีกไทยบ้านนอก
ครับผม
ลงเพ่งจวด
ครับ
เอาตั้งกล้องไว้เถอะ
เอาไว้ในโฮมเด้อกล้อง
นู่น
นั่นละโฮมเจ้า
นู่นเออ
เบิ้งยาชีไปใส่ระเบิดเราเอาผ้ามาตัด
ไปให้เราได้ครับ
FC
ผสมเป็นบ่ ผสมเป็นบ่
ครับผมเนาะ
โอ้อันนี้กล่องลุงตัวนี้
กล่องลุง
กล่องลุง
พี่ยูทูบเบอร์ก็มาช่วยลุงนะฮะ FC มีไทยบ้านนอกนะฮะเนาะ วิชัยชาแนลนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บ
พี่นุนานะฮะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม นอกนะครับนะฮะเนาะ
ย้ายมุม เราจะย้ายมุมกลัวนี่ล้มนะฮะ ไม่เกรงใจเอากลางถนนต้องให้น้องใบบุญออกเลยกลางถนนอย่างนี้เลย ที่มันไม่โดนแดดจริงๆ ตรงนี้มันได้ตรงเดียวนะตรงอื่นไม่ได้
ช่างต่ำก็ทำโอนฉากนะฮะ FC
เนี่ยเออเป้าจะตัดเลยนะเขาไม่ได้ในถัง ต้นตู้เขาเลยตากแดดเลยต่อไปคือเก่าเด้อสยาอาชีพพิเศษล่ะ เอาหญ้ามาต่อไปคือเก่าเด้อ
โอ้ย
โอ้ ใบบุญเขาเลยตากแดดเลยนะเห็นป่ะน่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป ใส่บุตร เดี๋ยวมาอ้ายเดี๋ยวมา
อ่านคือว่าจิบเอิญอ้ายแล้ว เฮ้ยว่าคนจริงนี่มา ไม่จริงเนี่ย ผมก็ห้องอ้ายแล้วมันคือจังเดี๋ยวมาอ้ายเดี๋ยวมาอ้าย
เดี๋ยวไปใส่บุตรก่อน
ไม่ต้องมา
อ้ายไม่ได้เว่าหยังอ้ายไม่ได้เว่าหยัง
ลุงลุงลุง อ้ายไปหยัง
อ้ายไม่ได้เว่าหยัง
ไม่ได้ไปเอาอย่าง
เปล่าไปเปล่ามาเด้อ เออเปล่าไปเปล่ามาเด้อ
ลุงเขาพูดหยอกกันเด้องานสิเข้า
อ้ายว่าพาไปพามาเด้อพูดแนวตักปูนเราเดียวกัน เบิดคุมบาทนี่ ไอ้เอาของมีคนไปปาดหมูโหด โอ้แดดร้อนพี่น้อง
โอ้ขอบพระคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้ครับ
แดดร้อน ครับครับ บ้าน
ก็ ไม่ต้องไปไหนนะครับต้องรอกว่าจะทำเสร็จก็ประมาณสักบ่าย 2ครับ
ครับครับ
ก็กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ในโอกาสนี้นะครับผม ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
ครับ
หาหมวกไม่รับเนี่ยพี่น้อง
ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยดีนะครับอ้าวว่าไปแท้
ป้อนตัวปกติเอามือลงตัว
โอ้อันนั้นกับกองซอยนี่ก็คักขนาดนั้นเนาะ
ไม่ได้เอาไว้ให้นอนเลย
ลุงก็กำลังจะตัด
นี่จะเอาไปไว้ข้างนอกกำแพง
นี้ออกก่อนนะฮะเพื่อปรับแต่งนะครับ
เอาไปมุ่งปูนไป
พื้นที่ให้เรียบร้อยนะฮะ FC นะฮะ
ครับ
ก็อาจจะบังนิดนึงนะฮะเนาะ
ช่องเขาเปิดเจ้า เอาข้างนอกเลยพี่ข้างนอก
ข้างนอกเลยบอก
เลาะกำแพงข้างนอกตรงนั้นไงตรงที่เป็นร่องอ่ะ
ไป
เอาไปเบิร์ดนะ
ตรงนี้แล้วก็
ฮะ
ที่เดียวก็ได้ ติดกล้อง
นี่ฮะสี่ นี่นะครับ
สงสารนะ
เป็นได้ไทยบ้านนอกเลย
ครับ
เป็นได้ปะเนี่ย
โอ้งามแล้วครับแปลนเลยครับผม
สอนว่า
ก็
จามไม่ได้มาด้วย
ลุงก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะสวยงามนะครับนะฮะเนาะ
สอนอะไรนะ
นี่นะครับ นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียง เท่านี้นะฮะขอบคุณครับผม